ไม่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเจ็บขนาดนั้น
ไหวไหม
สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะชื่ออุ้มทีพีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ทุกคนเห็นชื่อคลิปแล้วเนี่ยอาจจะแบบว่ากดเข้ามาดูกันนะ เพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องขนนั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าอุ้มเป็นคนที่ขนเยอะมากๆนะคะ ให้ดูตามแขนอะก่อนหน้านี้อุ้มเป็นคนที่ขนยาวมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าได้ทำการใช้ใบมีดโกนค่ะโกนออกพอโกนเสร็จเนี่ยมันทำให้ขนเราเนี่ยมันคุดมันดูเป็นตอแล้วมันก็คือขึ้นเยอะกว่าเดิมนะคะแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะหนาขึ้นเรื่อยๆเนอะก็เลยรู้สึกว่าเออเราควรหาวิธีการแก้ปัญหาได้แล้วนะคะต้องบอกว่าอุ้มเป็นคนที่ไม่เคยเลเซอร์ขนเลยนะคะ ก็เลยไปลองหาข้อมูลต่างๆมา สรุปแล้วนะคะอุ้มก็คือได้ที่กังนัมคลินิกนั่นเองค่ะ ที่เขาก็แอบบอกมาด้วยค่ะว่าถ้าเป็นลูกค้าใหม่เนี่ย add ไลน์ at Gangnam Clinic ไปเนี่ยก็จะสามารถทำเลเซอร์ขนจักแร้ฟรีได้หนึ่งครั้งเลย ซึ่งมูลค่าเนี่ยก็คือ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทกังนัมคลินิกเนี่ยก็คือดังเรื่องการเลเซอร์ขนมากๆเลยนะคะเพราะว่าอุ้มไปดูแบบยูทูบเบอร์หลายๆท่านคนรอบตัวเองก็คือแนะนำเลยว่าเออถ้าจะเลเซอร์ขนมาที่กังนัมคลินิกนะซึ่งครั้งนี้ที่ไปทำเนี่ยอุ้มจะทำทั้งหมดสามส่วนด้วยกันก็คือจะมีจักแร้นะแขนแล้วก็ขาเองทางกังนัมคลินิกเนี่ยเขาจะมี
เครื่องลองเพาแอนด์ดีแยก
นำเข้ามาจากอิตาลีเลยนะคะ ซึ่งเครื่องนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยราคาสองล้านห้าแสนเนี่ยทุกคน เครื่องนี้พอเราเลเซอร์ไปใช่ไหมคะ มันจะทำลายถึงเซลล์รากขนเลย ขนที่เกิดใหม่เนี่ยช้าลงรวมถึงไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยได้รับอย.จากทางอเมริกานะคะ แล้วก็ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเลย แต่เขาอาจจะเห็นผ่าน Facebook นะคะ ที่จะเป็นแบบเครื่อง ไอ พี แอล ตัวนั้นเนี่ยคือสามารถทำได้ไหมทำได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าพอเราทำเสร็จเนี่ยบางทีขนเรา มันจะเป็นคุดนะคะ เราจะต้องเสียเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อที่ว่าจะไปกำจัดตรงนี้ให้ผิวมันดูเรียบเนียนมากขึ้น เพราะฉะนั้นไปที่กังนัมคลินิกเถอะ มันจะง่ายกว่านะคะ เพราะว่าขนเราไม่เป็นคุดด้วยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินแก้แบบ สาม สี่ ห้ารอบนะคะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปเจอกันที่กังนัมคลินิกกันดีกว่าค่ะว่าเลเซอร์ขนครั้งแรกของอุ้มเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่กังนัมคลินิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นสาขาใหม่ของทางกังนัมคลินิกนั่นเองอยู่ที่สยามสแควร์วันนะคะ ชั้นหกหลายคนจะสงสัยว่าเอ้ยก่อนมาเนี่ยจะต้องมีการแบบโกนขนกำจัดขนก่อนหรือเปล่านะคะ คือไม่ต้องเลยค่ะ ยาวแค่ไหนก็คือให้พี่เขากำจัดให้ได้เลย คือไม่ต้องไปซีเรียสว่าเอ้ยเราต้องแบบไปเล็มขนก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวพี่เขาจะจัดการทั้งหมดให้เองเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอคิวแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะนี่นะคะก็คือเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นชุดคลุมประมาณนี้เนาะ ใครที่ใส่แขนยาวขายาวมาเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็คือเดี๋ยวเขาจะมีชุดคลุมมาให้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะได้ทำด้วยเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะ ก็คือเป็น
เครื่องลองเพาแอนด์ดีแยก
เดี๋ยวเราจะมาใช้เจ้าตัวนี้ในการเลเซอร์ขนของเรากันค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มทำรักแร้กันก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะที่เขาก็จะกำจัดขนให้ก่อนหนูแบบถ้าใครมีเนี่ยเดี๋ยวให้พี่เขาจัดการให้ก็ได้ค่ะ
ถ้ารากขนเราแข็งแรงเราอาจจะรู้สึกดีดๆนิดนึงนะ เจ็บไม่ไหวแจ้งได้เลยนะคะ เริ่มแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเจ็บขนาดนั้นแต่แบบมีความแบบเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็คือไวมาก
ไหวไหม
เสร็จแล้วเรียบร้อยก็คือ ไวมาก
เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาใหม่นะคะ เหมือนเราโกนหรือว่าเราถอนเนาะ แต่ว่าไม่ต้องทำอะไรค่ะ
อืม
ประมาณสองสัปดาห์ค่ะ เดี๋ยวขนเราจะร่วงไปเอง สัปดาห์ที่สามนะคะ ค่อยมาทำเลเซอร์ซ้ำนะคะ คือเน้นย้ำทำซ้ำทุกๆสามสัปดาห์เนาะ เส้นขนก็จะเล็กและบางลง
คือต้องมาทำอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวไปทำเลเซอร์แขนล่างต่อ
ได้ค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ที่ทำไปก็คือมีความรู้สึกแบบเย็นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลย อันนี้พี่เขาบอกว่าเป็นเหมือนยาแบบลดการระคายเคืองทาลงไปตรงที่เลเซอร์เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ก็อันนี้นะคะพี่เขาก็จะให้นอนคว่ำเพื่อทำในส่วนขาที่เป็นด้านหลังนั่นเองก็คือไม่มีความรู้สึกว่าเจ็บหรือว่ายังไงเลยนะคะมีแต่ความรู้สึกแบบ เย็นๆเนาะแล้วก็พี่เขาบอกว่าเออทำเสร็จเนี่ยมันจะมีการแบบระคายเคืองบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะแล้วก็ตอนทำเนี่ยอาจจะมีกลิ่นไหม้ๆบ้างนะคะมันจะเป็นส่วนขนที่ไหม้นั่นเองแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรนะคะก็คือถือว่าเป็นเรื่องปกตินั่นเองเนาะแล้วพี่เขาก็คือแบบทำไวมากๆ ทั้งตัวรู้สึกว่าไม่น่าถึงสามสิบนาทีด้วยมั้ง คือไวมากๆเลย ใครที่แบบกำลังกลัวอยู่ลองมาทำก่อนก็ได้ที่เขามีให้ฟรีครั้งแรกอะไรเงี้ยที่เป็นสมาชิกใหม่ลองมาดูก่อนก็ได้ค่ะว่าแบบชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็ค่อยมาต่อก็ได้เนาะแล้วคือแบบมันดีมากๆทุกคนก็แบบแนะนำเลย
ก็ตอนนี้นะคะก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยหนูก็คือแอบมีความรู้สึกว่าแบบน้องเนียนขึ้นมากนะคะ แล้วก็ผิวดูสว่างขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยคือตอนทำเสร็จเนี่ยก็จะแบบว่าแดงๆขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ก็คือถือว่าเป็นปกติเนอะเดี๋ยวผ่านไปสักพักนึงมันก็จะดีขึ้นเนอะก็ค่อยกลับไปทาครีมต่างๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปเลยค่ะว่าตัวลูกค้าใหม่เนี่ยสามารถ add ไลน์ แอดกังนัมคลินิกไปได้เลยนะคะ ก็คือจะได้เลเซอร์กำจัดรักแร้เนี่ยหนึ่งครั้งนะคะฟรีนั่นเอง แล้วก็คือเดี๋ยวอุ้มจะทิ้งชื่อสาขาไว้ให้นะคะ เพราะเขามีหลายสาขามากๆเลยแบบบ้านใครอยู่ใกล้สาขาไหนเนี่ยก็ลองมากันได้นะคะ จะทิ้งไว้ให้ตรงนี้เนาะยังไงถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองมากันได้นะคะ เพราะไม่น่ากลัวที่แบบหลาย ๆ คนคิดอย่างแน่นอนเลย แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไร ก็เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ